สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ มื้อนี้ผมมาแนะนำวิธีฝูงแห รับประกันว่าบ่หลุดหม่องต่อหรือว่าหม่องจุดเริ่มต้นกับจุดจบครับ ส่วนมากปัญหาการฝูงแหก็คือ มันสิหลุดหม่องต่อนะครับ หม่องเริ่มต้นกับหม่องจุดจบคือหม่องที่แล้วแล้ว จุดสุดท้ายนะครับ เพราะว่าผมเห็นมาหลายแล้วว่า มักสิหลุดครับ ซึ่งวิธีที่ผมสิแนะนำนี่ ผมรับประกันให้เลยครับว่าบ่หลุดครับ เพราะผมใช้มานี่ปีหนึ่งแล้วครับ ผมว่า เอ๊ะ เป็นหยังมันคือมักหลุด แต่ผมก็เลยลองเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งครับ บ่มีหลุดครับ รับประกันจั่งซี้เลยครับ บ่ยากครับ ง่ายๆครับ แต่ว่าใช้ทนใช้ดีครับ แต่หม่องอื่นขาดก่อนนะครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ อันนี้ผมก็ได้ตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวิธีการตัดก็ให้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าผมอีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อ ผมมีแนะนำไว้อยู่นะครับเนาะ วิธีการตัดเพื่อที่ฝูงแหนะครับ เนี่ย เฮ็ดแบบใดบ่ให้มันหลุดนะครับ ส่วนมากมันจะหลุดหม่องนี้ครับ หม่องข้อต่อจั่งซี้นะครับ เนี่ย มันจะหลุดครับ กับจุดจบนะครับ หรือจุดสุดท้าย จุดจอดนั่นแหละครับ นี่หม่องหนึ่งนะครับ มันจะมาจอดนี่นะครับ มันหลุดครับ ส่วนมากผมเบิ่งแล้วหลุด เริ่มแรกนะครับเนาะ เอาสอดเลยครับ เนี่ยครับ สอดเนี่ยครับ บีบไว้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็สอด นี่ครับ รอบเดียวพอครับ ทีแรกนี่รอบเดียวพอนะครับ เทื่อแรกครับ นี่ครับ ดึง นี่ นะครับ แล้วเราก็สอดอีกรอบสองครับ นี่ครับ นี่สอดอีกรอบสอง นี่ แต่เทื่อที่สองนี่เราสอดสองเทื่อเลยครับ สอดอีกเทื่อหนึ่งเป็นสองครับ เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วเราก็ดึงเข้ามาเลย ปึ๊บ นี่ จั่งซี้ครับ บ่ต้องสอดผ่ากลางคือเก่าแล้วครับ ส่วนส้นมันตัวนี้ครับ เราก็จุดเลยครับ เพื่อบ่ให้มันยาวแล้วก็สวยงามครับ จุด เวลาจุดก็ระวังหน่อยเด้อครับ ย่านมันไปถืก นี่ แล้วก็บีบไว้ครับ นี่ จั่งซี้แหละครับ เรียบร้อยครับ บ่มีหลุดครับ นี่ครับ รับประกันครับ 100% ครับ ทีนี้เฮาก็ฝูงไปแบบปกติแล้วครับ ฝูงไปแบบธรรมดาที่เฮาเคยฝูงครับ สอดลอด กะว่าตามันท่อกัน เฮาก็บีบรัดไว้ครับ นี่ครับ ถ้าไผย้านรูดก็สองรอบก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ บ่ต้องผ่ากลางเลยครับ ถ้าผ่ากลางเนี่ยมันสิรูดครับ เนี่ย สองรอบ โอ้ ผมเบิ่งผ่านโทรศัพท์ครับ นี่ คือบ่อยากท่อกันตาก็ได้ นี่ เบิ่งผ่านโทรศัพท์นะครับเนาะ อันนี้ก็สอด นี่ครับ กะมันท่อกันนะครับ บีบไว้ รอบเดียวก็ได้ครับ ตรงนี้ ปั๊บ นี่ครับ อันนี้ก็คือการสอดครับ ฝูงไปแบบธรรมดาเลยครับ เบิ่งผ่านโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ นี่ ฝูงไปแบบธรรมดา บัดนี้ มาเบิ่งจุดจบหรือว่าจุดจอดครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ ถ้าจอดแบบธรรมดามันก็จะหลุดนะครับ นี่ กะพอดี เฮาก็บีบไปเลยครับ นี่ เฮ็ดคือตอนเริ่มนะครับ นี่ หนึ่งรอบ นี่ครับ หนึ่งรอบ นี่ครับ พอรอบที่สอง นี่รอบที่สอง สอดหนึ่ง นี่ครับ สอดหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็สอดสอง นี่ สองรอบครับ บ่ต้องผ่ากลางครับ อันนี้ครับ ถ้าผ่ากลางนี่รูดออกครับ นี่ครับ นี่ครับ ดึงเลยครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ เฮาก็ตัดครับบัดนี้ แต่ว่าตัดนี่ คันตัดนี่ ส้นมันจั่งซี้ครับ แนะนำว่าให้จูดเข้าไปจั่งซี้ครับ ให้มันเลยสั้นๆ แล้วก็บีบนะครับ บีบให้มันติดเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ รับประกันครับ บ่มีหลุดครับ ผมใช้มาแล้วปีหนึ่งยังบ่เห็นหลุดจักหม่องครับ นี่ครับ นี่ มาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าแหผมขาดอยู่สองป่องนี่ครับ เลยจะผุงให้เบิ่งครับ แหตัวนี้เป็นแห 26 เสาเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมก็ยังใช้งานอยู่ทุกมื้อนี้อยู่ครับ ทีนี้เราก็จุดครับ นะครับ จุดแล้วก็บีบครับ นี่ แล้วก็ฟุงไปปกติครับ